เอกชนเองเล็งเห็นค่ะถึงต้องบอกว่าตัวเงินแล้วก็โอกาสในการที่จะช่วงชิงให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นสถานที่จัดคอนเสิร์ตระดับโลกและเขาก็ได้เห็นด้วยว่าถ้าจะเป็นแบบนั้นได้ต้องลงทุนเพิ่ม
คืออย่างบางกอกอารีนานี่ 18,000 ที่นั่งนะ ถ้าก่อสร้างเสร็จก็จะใช้บริการได้ภายในปี 2571 คอนเสิร์ตที่ Impact Arena ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าได้รับความนิยมสูง ปีนี้นะครับน่าจะมี 60-70 งาน 68
ครึ่งปีแรก 68 จัดคอนเสิร์ตไปแล้ว 41 งานจากทั้งหมด 341 งาน
ทั้งหมดตรงนี้นะครับสะท้อนให้เห็นว่ามันเติบโตจริง Impact เลยบอกขอลงทุนด้วยแล้วกัน ขยายหน่อย ลงทุนสัก 300 ล้านบาท หรือราว 10 ล้านเหรียญสหรัฐ Impact Live Nation โดยร่วมกันระหว่างบางกอกแลนด์กับ Live Nation
ก่อนจะไปฟังฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของฐานเศรษฐกิจให้ด้วยนะคะแล้วไปฟังกันต่อเลยค่ะ
คุณผู้ชมครับต้องบอกว่ากระแสการจัดคอนเสิร์ตมีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะในประเทศไทยเราเองเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีคอนเสิร์ตแทบทุกอาทิตย์ แล้วก็มูลค่าของการจัดคอนเสิร์ตเขาเรียกว่า showbiz เนี่ยปีหนึ่งอย่างปี 2023 นี่โต 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ จากสักประมาณ 4,000 ล้านขึ้นมาเป็น 7,000 ล้าน แล้วเขาก็คาดการณ์กันว่าปีหนึ่งจะไม่ต่ำกว่าสัก 5-6,000 ล้าน
ใช่
แต่ในอนาคตเนี่ยครับการจัดคอนเสิร์ตเนี่ยมันก็จะเติบโตได้มากขึ้น
สิ่งที่เรา
ถ้า
พูดถึงในประเทศไทยมาตลอดคุณจิมมี่จำได้ไหมแล้วมันพ่วงอยู่กับก่อนหน้านี้ที่เราคุยเรื่อง
นี่ไง
Entertainment Complex ที่ประเทศไทยจะมีด้วยนั่นก็คือการที่ประเทศไทยเราเนี่ยจะได้มีฮอลล์สำหรับการจัดคอนเสิร์ตโดยตรงเพราะว่าทุกวันนี้ต้องยอมรับว่าเราไม่มีในขณะที่ประเทศใกล้ๆเราเนี่ยไม่ไกลนี้เนี่ยนะคะเขามีอย่างอาทิเช่นสิงคโปร์แบบเนี้ย
โอ้ อืม อืม
คือศิลปินชั้นนำชื่อดังไปจัดที่นู่นกันหมดเลยตอนนั้นเลยเป็นความหวังนะ
อืม
เป็นความหวังว่าถ้าเรามี Entertainment Complex และในนั้นมีฮอลล์คอนเสิร์ตขนาดมหึมาเราจะสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวดึงดูดการจัดอีเวนต์คอนเสิร์ตเข้ามาได้แต่ต้องยอมรับว่ามาจนถึงตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมที่การเมืองวันนี้เดี๋ยวเราต้องลุ้นกันว่าพรรคประชาชนจะตัดสินใจไปทางไหนนะ Entertainment Complex เนี่ยพับแผนไปเลย เรียกแบบนี้ได้เลยพับแผนไปแล้วหลายคนที่เป็นคอคอนเสิร์ตอย่างที่คุณบอกเห็นตัวเงินแล้วไทยจะสูญเสียโอกาสตรงนี้ไปมันก็ไม่ใช่เรื่อง
แต่ว่าในขณะเดียวกันมันก็ยังมีอยู่นะครับโครงการที่ไม่ใช่ Entertainment Complex แต่ว่าเป็น Mixed Use ละกันที่บริเวณโดยรอบมีการใช้พื้นที่ในการทำอย่างอื่นด้วยและตรงนั้นก็มีการทำฮอลล์คอนเสิร์ตด้วยอย่างนี่เลยครับไม่ไกลไม่ไกลจากทางด้านของ เนชั่นสักเท่าไหร่บางกอกอารีนา
ภาคเอกชนเองเล็งเห็นค่ะถึงต้องบอกว่าตัวเงินแล้วก็โอกาสในการที่จะช่วงชิงให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นสถานที่จัดคอนเสิร์ตระดับโลกและเขาก็ได้เห็นด้วยว่าถ้าจะเป็นแบบนั้นได้ต้องลงทุนเพิ่ม
คืออย่างบางกอกอารีนานี่ 18,000 ที่นั่งนะ
ถูกต้อง
ใหญ่มาก
ค่ะ
นะครับเป็น State of the Art Arena Arena ทันสมัยสากลแล้วก็รองรับการใช้งานคอนเสิร์ตกีฬาอีเวนต์ขนาดใหญ่ก็ถ้าก่อสร้างเสร็จก็จะใช้บริการได้ภายในปี 2571 ไม่นานนะครับ
อืม ค่ะ
นี่ก็เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ที่เข้ามาดูแลตรงนี้ด้วยนะครับ ส่วนทางด้านของโครงการนี้รายละเอียดก็คือพัฒนาโดยบริษัท Bangkok Mall Development นะครับ เป็น Mixed Use 50,000 ล้านอย่างที่ผมได้บอกไปพื้นที่ทั้งหมด 78 ไร่อยู่ตรงบางนาตราด แล้วก็เป็นศูนย์การค้าอยู่สูง 41 ชั้น มีชั้นลอยชั้นหนึ่ง ข้างในมีอะไร มีภัตตาคาร มีโรงแรม 200 กว่าห้อง มีหอประชุมสำนักงานที่อยู่อาศัยให้เช่า
อืม
160 ห้อง โรงมหรสพ ดูจากตรงนี้แล้วเนี่ยขาดแค่คาสิโนแหละ ก็จะเป็น Entertainment Complex ได้พอสมควร
ไม่มีก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเดินหน้านะคะที่จะสร้างต้องบอกว่าเป็น Mixed Use และที่สำคัญในนั้นเนี่ยจะมีฮอลล์ที่ไว้จัดคอนเสิร์ตและรองรับได้จำนวนมากที่สำคัญเนี่ยดิฉันก็ยังเล็งเห็นว่าเส้นทางถนนหนทางการเดินทางเนี่ยน่าจะสะดวกกว่าทุกวันนี้ที่ไปสนามราชมังบ้างล่ะนะคะที่ถนนหนทางน่าจะรถติดในแต่ละครั้งเนี่ยมักจะใช้ตรงนั้นเป็นจุดใหญ่หรือว่าบางทีที่ Impact เมืองทอง
มีรถไฟฟ้าแล้ว
เอานะ ณปัจจุบันก่อนนะณปัจจุบันก่อนนะ บางทีฮอลก็ไม่ว่างคุณจำได้ไหมที่เพิ่งจะยกเลิกกันไปฮอลเนี่ยถูกจัดแล้วมันเต็ม
ฮอชนกันเอาง่ายๆจองชนกัน
จองชนกันก็ไม่ได้ว่างโดยตรงแบบนั้นเป็นต้นนั้นคือหนึ่งจุดที่จะเกิดขึ้นในย่านบางนา ค่ะ
ทีนี้
มาดูกันต่อค่ะ
มาดูกันต่อครับ คุณพอล กาญจนพาสเนี่ยเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทบางกอกแลนด์ก็แล้วเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหาร Impact Exhibition Management เมื่อกี้คุณนิชนันพูดถึง Impact เองก็บอกว่าในเมื่อเขาเนี่ยเป็นทางด้านของศูนย์ประชุมนิทรรศการมาอย่างยาวนานเขาบอกก็ต้องพัฒนาเพิ่มเหมือนกัน
ค่ะ
คือตอนนี้ภาพรวมตลาดคอนเสิร์ตไทยเนี่ยทางด้านของคุณพอบอกว่าจริงๆแล้วซบเซาพอสมควรแต่ธุรกิจคอนเสิร์ตเศรษฐกิจไทยซบเซาแต่ว่าคอนเสิร์ตยังเติบโตคนไทยเนี่ยยอมจ่ายนะสำหรับไปใกล้ชิดศิลปินไปดูโชว์พิเศษเลือกทุ่มเงินกับประสบการณ์เช่นคอนเสิร์ตท่องเที่ยวมากกว่าซื้อของใช้พอสมควร
อืม
ดังนั้นเนี่ยคอนเสิร์ตที่ Impact Arena ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าได้รับความนิยมสูงปีนี้นะครับน่าจะมี 60-70 งานเรามีกัน 50 กว่าสัปดาห์แสดงว่าสัปดาห์หนึ่งเนี่ยมีเกิน 1 งานแน่นอน
ถูกต้องแล้วก็ฮอลล์เนี่ยของต้องยอมรับว่าฮอลล์ของ Impact เขาก็จัดหลายอีเวนต์
บางทีโอ้โหครบทุกฮอเลย
มันไม่พอนะคะหลังโควิดมาเนี่ยนะคะทางฝั่งของ Impact เขาก็เปิดเผยมาว่ายอดจองเนี่ยเต็มโดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์เนี่ยเต็มยาวไป 6-9 เดือนแล้วคุณจิมมี่
อาจจะถึงสิ้นปี 69 เลยนะ
นั่นน่ะสิเฉพาะ
ครึ่งปีแรก 68
ครึ่งปีแรก 68 จัดคอนเสิร์ตไปแล้ว 41 งานจากทั้งหมด 341 งาน
เข้าใจว่า 341 น่าจะเป็นทั้งหมดยาวไปจนถึงปี 69 นั่นแหละ
ครึ่งปีหลังค่ะจองแล้วเหมือนกันมีการจองไปแล้วเนี่ยมากกว่า 300 งานนะคะ
โอ้โห มี The Creator Mariah Carey นะครับ แล้วก็มี Tyler มี Creamfields Asia 2025 แล้วก็มี Motor Show ด้วยนะครับ ทั้งหมดตรงนี้นะครับ สะท้อนให้เห็นว่ามันเติบโตจริง Impact เลยบอกขอลงทุนด้วยแล้วกัน ขยายหน่อย ลงทุนสัก 300 ล้านบาท หรือราว 10 ล้านเหรียญสหรัฐ Impact Live Nation โดยร่วมกันระหว่างบางกอกแลนด์กับ Live Nation 51 กับ
ค่ะ
49% เดี๋ยวจะปรับปรุงแบบทยอยนะครับ เพื่อไม่ให้กระทบการจัดงาน อย่าลืมว่าโอ้โหการจัดงานนี่ยาวไปถึงปี 69 แล้วก็จะมีการอัปเกรดค่าอัปเกรดบริการต่างๆ มี VIP Block เป็นรายปีไปเลย แล้วเดี๋ยวจะเริ่ม renovate มกราคม 69 18 เดือนเสร็จ ซึ่งต้องดูว่าโฉมใหม่จะเป็นอย่างไรนะครับ
ทีนี้ค่ะ แผนในอนาคตนะคะ ที่ทาง Impact เขาจะมีการขยาย Thunderdome and Stadium ออกไปเนี่ย
อืม
ไปดูในเชิงพื้นที่กันก่อนค่ะ พื้นที่ทาง Impact เขามีสัญญาเช่านะ สัญญาเช่าที่ตรงนี้เนี่ย กับกกท.
อืม
ซึ่งสัญญาตรงนี้เนี่ยจะหมดลงในปี 70 ค่ะ พื้นที่ก็จะกลับสู่ Impact มา
อ้าว
ก็จะได้มาเต็มที่ตรงนี้ ก็เลยนำมาสู่แผนในการรื้อแล้วก็พัฒนาพื้นที่กันใหม่
อ่า
ก็จะเป็น venue คอนเสิร์ตมีอีเวนต์แล้วก็จะมีทั้ง indoor ทั้ง outdoor
โอ้
แผนตรงนี้เนี่ยเตรียมไว้รองรับผู้ชมได้เนี่ยไปจนถึง max เนี่ย 50,000 คนนะ
โอ้
40,000 ถึง 50,000 คนนะคะ ทีนี้สร้างมาแล้วเนี่ยมันต้องหันไปดู ประเทศคู่แข่ง
อืม
สร้างแล้วต้องแข่งได้ค่ะ เขาไปเปรียบเทียบกับต่างประเทศนะคะ ฮ่องกงเนี่ยเขามีการสร้าง stadium ใหม่อยู่เหมือนกันประมาณ 50,000 ที่นั่ง
อืม
สิงคโปร์เขาก็สร้างเพิ่ม 20,000 ที่นั่ง เพราะฉะนั้น Impact ก็เลยประกาศ
เดี๋ยวเอาด้วย
สำหรับตลาดนี้เขาลงทุนเพิ่ม
อืม
สู้กันเหมือนกันในอัตรา 50,000 ที่นั่ง
นี่
ทั้ง indoor และ outdoor
โอ้นะครับตลาดนี้ต้องเติบโตนะฮะเพราะว่าเราจะให้เรื่องของสถานที่มาเป็นเพดานในการเติบโตของมูลค่าทางเศรษฐกิจไม่ได้
ถูกต้อง
ทางด้านเอกชนก็เร่งในการพัฒนาแล้วก็มองเห็นโอกาสนะครับว่าทางด้านของคอนเสิร์ตเดี๋ยวจะเติบโตแน่นอนนะครับ
คุณผู้ชมหลายท่านสอบถามเราเข้ามาเยอะว่าอยากซื้อหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจออนไลน์ เห็นว่าเก็บเอาไว้ได้ตลอดเลย เปิดอ่านเมื่อไหร่ก็ได้ ไปช่องทางไหนวันนี้หน้าจอที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะคะ นี่คือช่องทางซื้อหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจออนไลน์ ผ่านแอปปิ่นโตค่ะ
อืม
สแกนไปปุ๊บก็ดาวน์โหลดมาแล้วก็ regis ลงทะเบียน สามารถกดสั่งซื้อมาเก็บไว้ได้เลย
เก็บไว้ได้อ่านย้อนหลังได้
ไม่ยากไม่ยาก